สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มานั่งอยู่ในสวนยางพาราครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของสวนครับต้องมีอะไรเด็ดๆแน่เลยสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่แดงนะคะ ค่ะ
สวนยางตรงนี้
ตรงนี้อยู่ที่ตำบลโคกสะบ้าอำเภอนายงจังหวัดตรังค่ะ
ของพี่แดงเอง
ของพี่แดงเองค่ะ
มีกี่ไร่ครับ
ประมาณ3ไร่เศษๆค่ะ
แล้วก็ยางพันธุ์อะไรครับ
ค่ะ 1,600ยอดดำค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นพันธุ์ยอดฮิต
ใช่ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วของยาง
ประมาณ13ปีค่ะ
13 ปี
13ปีค่ะ
กรีดมานานยัง
แดงกรีดมาประมาณ5ปี แต่ก่อนหน้านี้น้องชายเป็นคนกรีดค่ะ
ให้น้องชายเป็นคนกรีด
ใช่ค่ะ
มาก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วตัวเราเพิ่งมาทำ5ปี
เพิ่งมาทำ5ปีค่ะ
ช่วยเล่าปัญหาก่อนหน้านี้หน่อย
ก็คือปัญหาของแดงก็คือ เวลาแดงกรีดอะค่ะ แดงจะกรีดไม่ค่อยเป็น ก็คือกรีดถึงเนื้อไม้เลยอะค่ะ
กรีดลึก
ใช่กรีดลึกแล้วก็ พอกรีดลึกมันจะ เมื่อก่อนมันเวลาอันนี้ตัวเนื้อไม้ขึ้นมันจะเป็นปุ่มเป็นปุ่มแต่ตอนนี้พอมาใช้โฟทีมันจะเรียบหมดเลยค่ะ
อ๋อ
เห็นได้ชัดเจนค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือด้วยความที่เราไม่ได้ชำนาญเนาะ
ใช่ค่ะ
กรีดลึก
กรีดลึก
พอกรีดลึกมันก็กลายเป็นโรคหน้ายาง
โรคหน้ายางเป็นปุ่มขึ้นเลยค่ะค่ะ
เป็นปุ่มขึ้นเลย นะครับแล้วก็มีคนมาแนะนำให้ใช้โฟทีเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับ ฉีดไปกี่ครั้งเราเริ่มเห็นเปลี่ยนแปลง
ประมาณ2ครั้งค่ะเห็นผลก็คือช่วงแรกๆแดงจะฉีด15วันครั้ง15วันครั้งค่ะเพราะหลังจากนั้นก็ฉีดเดือนละครั้งค่ะ
เห็นผล
ค่ะ
นะครับ สุดยอดเลยแล้วการบำรุงสมัยก่อน
อ๋อเมื่อก่อนแดงใส่ปุ๋ยปีละสองครั้ง แต่ว่าพอมาใช้ตัวโฟทีอะค่ะ ใส่ปีละครั้งค่ะ
ใส่ปีละครั้ง
ปีละครั้งใช่ค่ะ
ก็ลดต้นทุนเนาะ
ลดต้นทุนค่ะ
50% เลย
ใช่ค่ะ
สมัยก่อนน้ำยางเปอร์เซ็นต์เป็นไง
เปอร์เซ็นต์น้ำยางเมื่อก่อน28%มันจะลดลงทุกวันก็คือ28 27 26 25ลดทุกวัน แต่ว่าพอมาใช้ตัวโฟทีอะค่ะ
อ่า
เปอร์เซ็นต์น้ำยางสูงขึ้นถึง 40%แล้วก็เปอร์เซ็นต์น้ำยางคงที่ไม่ว่าจะเปิดกรีด7มีด8มีดก็คือไม่เคยลดเลยอะค่ะ
อ่า อ่า โอ
ประทับใจจ้ริงๆค่ะ
สุดยอดจริงๆครับนี่แสดงว่าพอเราเอาโฟทีมาใช้เนาะปัญหาหน้ายางก็หายไป
ค่ะ ค่ะ หายไปค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเปอร์เซ็นต์น้ำยางก็ดีขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
นะผลผลิตโดยรวมเพิ่มขึ้นไหม
ค่ะ เพิ่มขึ้นค่ะจากเมื่อก่อนของแดงได้ประมาณ25กิโลต่อตอนนี้เพิ่มขึ้นประมาณ30กว่า35ค่ะ35กิโล ต่อวันนะคะ
จาก25เป็น35
ใช่ค่ะ
โอ้ก็แสดงว่าเพิ่มขึ้นมาอีกเกือบเท่าตัวเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อยากจะฝากบอกพี่น้องชาวสวนยางในการดูแลนะครับสวนยางเนี่ยด้วยผลิตภัณฑ์โฟทีและอะมิโนแบล็กกับสวนยางอย่างไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็คืออยากจะให้เกษตรกรทุกท่านนะคะ หันมาใช้ ตัว 4T อะค่ะ เพราะมันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต แล้วก็เป็น NC 100%ไม่เป็นอันตรายกับคนใช้แล้วก็สัตว์เลี้ยงในบริเวณสวนยางอะค่ะ ค่ะ
คือปลอดภัย
ปลอดภัยทุกอย่างค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยแบบนี้ใช้ต่อแน่นอน
ค่ะฮะ ใช้ต่อแน่นอนค่ะ <laughs> ค่ะ
โอเค ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ครับของชาวสวนยางพาราที่ยอดเยี่ยมครับนะครับ เพิ่มผลผลิต
เพิ่มผลลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตค่ะ
นะครับ เพิ่มผลผลิตลดต้นทุนนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปลอดภัยอย่างที่พี่แดงต้องการเลย
ใช่ปลอดภัย 100%เลยค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่แดงครับที่แชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆให้กับพวกเราฟัง ผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs>